E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ปิดท้ายกันที่กลัวเธอเหงานะคะ ก็ไม่ทราบว่าคนขอรู้สึกอะไรอยู่เลยสมมติว่ากลัวเธอเหงาได้จัดไปนะคะ Rooftop นะคะเราเริ่มต้นค่ะคุณผู้ฟังผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังนะคะแล้วตามมาที่ทำไมต้องรักเธอ Touch My Body และปิดท้ายที่เพลงเพลงนี้ ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีแต่ท้องฟ้าอื่นๆอยู่นะคะไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเป็นเพราะ พี เอ็ม สองจุดห้า บางพื้นที่ก็มีสีส้ม บางพื้นที่ก็มีสีเหลืองนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเชื่อว่าหลายๆคนนะคะคุณผู้ฟังตอนนี้มีสิ่งให้น่าสนใจหลายเรื่องแตกต่างกันบางคนกำลังสนใจเรื่องของการฟอร์มรัฐบาลและวันนี้จะเป็นวันที่ลงนามร่วม เอ็ม โอ ยู บางคนสนใจเรื่องของราคาน้ำมัน บางคนสนใจเรื่องของตลาดหุ้น อ่ะเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันทีละเรื่องแต่ตอนนี้อ้อมขอเรียงจากเรื่องนี้ก่อนนะคะเกี่ยวกับธนาคารออมสินค่ะออมสินชวนออมฝากสั้นแค่แปดเดือนคุณผู้ฟังคุ้นไหมคะเราพูดเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆและจะมีอันนู้นอันนี้มาบอกกันเสมอนะคะสำหรับฝากสั้นแค่แปดเดือนเนี่ยรับผลตอบแทนไวเพราะมันคือแปดเดือนนะคะกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนรับดอกเบี้ยสูงเทียบเท่ากับเงินฝากประจำ หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรืออัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีรับดอกเบี้ยแบบเต็มๆบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีค่ะคุณสามารถฝากได้เลยนะคะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังนะคะเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ จี เอส บี Contact Center โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะคุณผู้ฟังอ่ะ นี่ก็เรื่องหนึ่งที่คุณสนใจ ส่วนอีกเรื่องนะคะแน่นอนค่ะวันนี้ตอนช่วงเย็นช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เบรกแล้วล่ะตอนฟังข่าว ก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องของการเซ็น เอ็ม โอ ยู กับแปดพรรคร่วมนะคะนำโดยพรรคก้าวไกลถามว่า มันมีประเด็นกันตั้งแต่ทำไมเขาเลือกวันนี้เขาก็บอกตั้งแต่ต้นในสิ่งที่เขาเลือกวันนี้เพราะมันสำคัญกับประวัติศาสตร์ทางการเมืองมีอยู่ สองสาม นัยยะ เขาบอกว่าครบรอบวันรัฐประหารเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเป็นวันที่พวกเราจะต้องเซ็นข้อตกลงร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลก็ถือว่ามันมีประวัติศาสตร์และเป็นหมุดหมายที่จะสะท้อนความสำเร็จของสังคมไทยที่ เราสามารถเปลี่ยนผ่านกลับมาสู่ระบบประชาธิปไตยผ่านระบบรัฐสภาอย่างสันติอันนี้คือสาเหตุว่าทำไมถึงเลือกวันนี้เป็นวันเซ็น เอ็ม โอ ยู นะคะคุณผู้ฟังส่วนในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ว่ามันมีอะไรบ้างสำหรับบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย มันก็มีหลากหลายข้อนะคะคุณผู้ฟังสำหรับใครที่ ฟังข่าวมาหรือว่าติดตามกันมาก็จะมีแบบเยอะมากหนึ่งในนั้นก็จะว่าถ้าเรื่องต้นๆก็จะเป็น เอ่อก็จะเป็นเรื่องของการเอ่อเดี๋ยวนะ มีข้อที่ว่าด้วยเรื่องสมรสเท่าเทียม นะคะสมรสเท่าเทียมเนี่ยเพื่อรับประกันสิทธิสมรสสำหรับคู่รักทุกเพศโดยจะไม่บังคับประชาชนที่เห็นว่าขัดแย้งกับหลักการของศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีการร่วมอยู่ใน เอ็ม โอ ยู ด้วยแล้วก็ผลักดันการปฏิรูประบบราชการใดๆก็แล้วแต่มันมีเยอะหลายข้อที่คงอ่านให้คุณคุณฟังฟังตอนนี้เดี๋ยวมันจะดูเป็นเลคเชอร์นิดนึงแต่หนึ่งในนั้นจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดด้วยนะคะหนึ่งในข้อนั้นมีกัญชากลับไปเป็นยาเสพติดเอาว่าหลายคนก็มีความสนใจในแต่ละข้อแต่ละแบบคงจะต้องติดตามกันต่อไปเอาให้ได้ว่ารัฐบาลจะได้ตั้งเมื่อไหร่ดีกว่าคอยไปก่อนเอาจริงๆนี่คือ เอ็ม โอ ยู ที่เขาร่วมกันกับรัฐบาลฝั่งที่เขาฟอร์มเสียงข้างมากสามร้อยสิบสาม แต่มันจะตั้งได้หรือเปล่าอันนี้ค่อยๆดูกันไปนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็เชื่อว่าหลายคนดูไปก็เดือดไปดูไปก็เดือดไปเพราะว่ามันไม่สบอารมณ์เราเชียร์มาแบบนี้แต่ทำไมเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นค่อยๆดูไปนะคะใจร่มๆรู้ว่าร่มยากแต่ร่มเท่าที่ร่มไหวก่อนนะคะอ่ะอันนี้ก็เรื่องนึงจริงๆมันก็เลยน่าสนใจจะถามคุณผู้ฟังเหมือนกันว่า อันนี้ถามนะไม่ได้บอกว่าต้องเห็นด้วยและเห็นเหมือนอาจจะเห็นต่างกันได้เลยนะคะ สำหรับคุณผู้ฟังคุณอยากให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดหรือเปล่า อ่ะคุณอยากให้กัญชากลับมาเป็นยาเสพติดหรือเปล่า แค่นั้นเอง อยากใช่ไหมมีคนอยากอ่ะคุณผู้ฟังลองบอกมาทางแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินไม่ได้ถูกหรือไม่ได้ผิดนะคะแค่ถามว่าคุณอยากหรือไม่เพราะนี่เป็นหนึ่งใน เอ็ม โอ ยู ที่เขาจะเซ็นกันอ่ะเซ็นไปแล้วด้วยแล้วถามว่ามีเรื่องอะไรอีก <coughs> น้ำมันจ้ะ น้ำมันขึ้นราคาเราจะพูดว่าน้ำมันขึ้นราคายังไงให้มันดูไม่ซีเรียสไม่มีทาง น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล์จะขึ้นสามสิบสตางค์มีผลในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตีห้าเราจะพูดไงให้ไม่ซีเรียส เธอ พรุ่งนี้น้ำมันขึ้นราคานะ เอ่อคอนเทนต์ก็ซีเรียสอยู่ดีถึงจะเล่นเสียงให้ไปเป็นเสียงที่แปดก็ขึ้นราคาสามสิบสตางค์อ่ะคุณผู้ฟังยังไงมันก็ขึ้นอ่ะหนึ่งเรื่อง อ่ะส่วนอันนั้นเป็นน้ำมันก็เป็นเรื่องคนใช้รถส่วนคนที่ใช้รถ บี ที เอส เขาก็ย้ำอยู่นะคะว่าในแต่ละตู้เนี่ยตู้โดยสารเขาจะมีที่นั่งสำรองนะคะสำหรับบุคคลพิเศษคือที่เขาเรียก priority seat ใช่ไหมคะว่ามีสำหรับใครบ้างเพราะฉะนั้นถ้าเรานั่งรถกันแน่นๆแต่ที่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าได้เห็นบุคคลเหล่านี้เขาเป็นผู้ที่สมควรได้รับการดูแลและได้นั่งสิทธิ์ตรงนั้นก่อนคือคนท้องผู้สูงอายุ พระภิกษุสงฆ์ผู้พิการเด็กเล็กและผู้ที่จำเป็นต้องใช้คือคนที่อาจจะใส่เฝือกใส่อะไรก็คือเป็นคนที่มีอาการบาดเจ็บ นะคะที่ไม่คล่องตัวฝากเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นการ ให้ความสำคัญกับคนที่เขาต้องการทุกคนมีสิทธิ์แหละแต่การเอื้ออาทรต่อกันและมันเป็นเหมือนข้อที่แบบบ่งบอกเอาไว้และมันไม่ใช่แค่ประเทศเราค่ะในทั่วทุกที่เขาก็มีสิ่งเหล่านี้เราจะได้ฝึกใช้กันไปให้มันคล่องๆ
พุทโธพุท